สวัสดีครับทุกท่าน มีน้องๆหลายคนนะครับผมถามมาอยากดูวิธีทำการทำที่ดักจิ้งหรีดนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับผม วันนี้ ก็เลยมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ใช้ท่อวันนี้ผมจะใช้ท่อสี่หุนเนี่ยนะครับผม ทุกทีมันเป็นท่อหกหุนเนาะตัดก็เนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณนิ้วกลางแล้วนะครับผมมาถึง ตรงกกนิ้วเลยนะครับพอดีไม่ยาวไม่สั้น แล้วก็ลวด เล็กกว่านี้ก็ดีนะครับอันนี้ใหญ่หน่อยนึง ผ้าเทปครับผมไว้พันนะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีกิ๊บไฟฟ้าเหมือนที่ผมทำอันใหญ่อะ ก็ให้ใช้ฝานะครับผมซึ่งเป็นฝาปีเนียมนะครับหรือว่าเป็นฝาสังกะสีอ่อนที่สุดนะครับมันดัดง่าย แล้วก็เอามาซอยแบบนี้นะครับผมซอยเล็กๆหน่อยไม่ต้องไปกว้างนะครับผมเพราะมันจะฝืด เวลาเรา ร้อยลวดนะครับ วันนี้จะทำ10 คันครับผมแล้วก็ลวดนะเราตัด มาดัด ตอนแรกเลยต้องมาวัดก่อนนะครับผมว่าเราจะดัดแค่ไหนนะครับหรือจะดัดเลยก็ได้แล้วก็ไปตัดที่หลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ง่ายๆครับผมวิธีทำอันนี้ แบบไม่ต้องใช้ทุนมาก <laughs> ท่อก็ท่อเก่านะครับ แล้วก็ตัดเอาแล้วมาวัด เห็นไหมแล้วก็ ถ้ามันยาวแล้วก็ตัดไปนะครับผม ระวังนะครับอันนี้มันคมหน่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนกิ๊บไฟฟ้านะครับถ้าเป็นกิ๊บไฟฟ้าเนี่ยเราไม่ต้องมาตัดอย่างนี้เนาะแต่อันนี้ประหยัดหน่อยนึงคือเดี๋ยวนี้กิ๊บไฟฟ้าไม่มีขายแล้วก็ต้องใช้แบบนี้นะ โค้งมาเลยครับ ไม่ใช่จีบนิ้วนะครับผมมันคมนะ คมมากเลย แต่เราจะพัน ผ้าเทปเนี่ยหลายรอบหน่อยก็คือให้มันกบคมไปนะ แล้วก็ดัดตรงนี้นะครับ แล้วก็โยกสักหน่อยหนึ่งครับตรงนี้นะครับให้มันแบบให้มันหลวม มันจะได้ดิ้นได้ เห็นไหม ให้มันดิ้นอย่างนี้นะอย่าให้มันแข็งนะน้องๆถ้ามันแข็งเนี่ยมันจะไม่กลับมาปิดจิ้งหรีดนะครับ ตอนเวลาเข้ากระบอกแล้วนะครับ แล้วก็เวลาใส่นะครับผม พับเข้าไปนะครับ เนี่ยใส่แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะคับกระบอกเห็นไหม ลวด แต่ดันไปตรงนู้นนะมันเปิดแต่ถ้าดันออกมาเนี่ยมันปิดใช่ไหมครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ เอาผ้าเทปเนี่ยมาพันให้แน่น เวลาดักน้องๆอย่าไปตะแคงอย่างนี้นะครับ ห้ามตะแคง <laughs> ให้ดักตรงๆอย่างนี้นะครับ ให้ดักไอ้ตรงเนี้ยขึ้น เวลาจิ้งหรีดมันเข้าไปเนี่ยเรามันก็จะติดนะครับผมเอาตรงเนี้ยขึ้นเลย อย่าไปดักคว่ำดักหงายนะครับผมไม่งั้นไม่ติดแน่นอน พันผ้าเทปให้แน่นครับ ตรงนี้เราไม่มีการรื้อแล้วนะครับ คือเวลาจิ้งหรีดติดเนี่ยมันจะออกไปทางต้นมือโน่นนะครับ ไม่ได้ออกมาทางนี้นะ เราไปเปิดแกะเอาตรงโน้นเอา เห็นไหมฮะมันดิ้นนะครับไอ้ตัวนั้นนะครับ ส่วนฝาปิดนะครับ หา ฝาขวดอะไรที่มันสวมได้นะครับผมเจาะรูรูนี้ต้องเจาะนะครับ ถ้าไม่เจาะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันไอ้ท่อหกหุ่นที่ผมทำไว้นะครับ มันคล้ายๆกันนี่แหละทำเหมือนกันเลยนะครับผมแต่มันต่างอยู่ที่กิ๊บไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่อุดเนี่ยผมใช้เป็นตัวอุดนะครับ อันนี้คือ6หุ่นนะครับ คือมันต่างกันเลย6หุ่นกับ4หุ่นนะครับ เห็นไหม ไอ้ที่ผมแนะนำให้4หุ่นเนี่ยคือ มันจะได้ยัด ในไอ้ รูจิ้งหรีดอ่ะมันง่าย สังเกตปิ่นนะครับ มันจะดิ้นเห็นไหมฮะอยู่ที่อยู่ในปล่อง แล้วก็ที่ผมบอกให้เจาะเนี่ยขนาดเนี้ย ไม่ต้องไปเจาะเยอะนะครับ หรือว่าไม่ต้องเจาะรูน้อย แค่นี้พอนะครับผมแค่นั้นเอง เวลาจิ้งหรีดออกได้นะเวลาจิ้งหรีดมันติดเราจะได้ดึงออก แล้วก็เคาะออกงี้ แต่ถ้าออกตรงนี้มันออกยากนะครับ เนี่ยครับอันนี้ใช้กิ๊บไฟฟ้าเนาะ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับผมที่เนี่ยเหมือนกันนะครับ ดักติดหมดนะครับ แล้วก็พกง่ายไม่เยอะแยะมากมายเหมือนกับไอ้ตัวนี้ แต่ถ้าใครมีงบก็หาบางๆครับผมนี่ท่อเก่าบางๆนะครับ แล้วก็หาไอ้ฝาปิดบางๆอ่ะบางสุดๆเลยมันมีอยู่นะครับผมถ้าใครหาฝาไม่ได้นะครับ แต่เนี้ยโอ้โหมนุษย์ป้าไปเอา มนุษย์ป้าไปดูมาตั้งอย่างหนาเบอะเลย คือมันหนาจัด นะครับ เนี่ยถ้าบางแบบเนี้ย มันต่างกันมากเลยเห็นปะ ถ้าเป็นฝาบางๆมันจะถูกนะครับ ถ้าพูดถึงเราไม่มีอัดลมนะครับ ผมไม่มีท่อหรือว่าไม่มีฝาปิดเนี่ยนะครับ อย่าลืมเจาะรูนะครับ ถ้าไม่เจาะรูมันไม่เข้า แค่นั้นเองนะครับผมไม่มีเหยื่อล่อมีหลายท่านถามมันมีเหยื่อล่อไหมพานไม่มีนะครับ ไม่ต้องใช้เหยื่ออะไรเลย แค่เราไปแหย่เข้าไปในจุ๊บในรูจิ้งหรีดนะครับผม มันก็จะออกมา อุปกรณ์แค่นี้เองครับผมขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้ก็เลยทำออกมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งมีหลายท่านถามมานะครับ สวัสดีครับผม